เฮ้ยเด็กแสบมัวแต่เดินเล่นโทรศัพท์ชนโทรศัพท์ฉันตกพังเลยเห็นไหม
ผมเปล่าชนนะครับพี่เดินมาชนผมเองนะครับ
เดินชนฉันแล้วยังจะปากดีอีกเหรอเดี๋ยวฉันจะแจ้งตำรวจให้จับแกไปขังคุกเลย
เฮ้ยพี่ใจเย็นอย่าเพิ่งแจ้งตำรวจเลยนะครับผมขอโทษครับ
ขอโทษแล้วโทรศัพท์ฉันจะหายพังไหม
แล้วพี่จะให้ผมทำไงล่ะครับ
ถ้าแกไม่อยากติดคุกก็จ่ายค่าเสียหายมาให้ฉันเลย20,000โทรศัพท์ฉันอะจอแตกพังหมดเลยเครื่องก็ดับใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยเครื่องละเกือบ50,000แกจ่ายมาให้ฉัน20,000ไม่งั้นฉันไม่ยอม
โอ้พี่ผมไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกนะครับผมยังเด็กอยู่เลยจะเอาเงินมาจากไหนล่ะครับ
ถ้าแกไม่มีตังค์ถ้างั้นก็โทรศัพท์แกมาให้ฉัน
ไม่ได้นะครับพี่โทรศัพท์นั่นน่ะแม่ซื้อให้ผมเป็นรางวัลผมสอบได้ที่1ครับผมให้พี่ไม่ได้นะครับแม่เพิ่งซื้อให้ผม1 สัปดาห์เอง
แล้วยังไงแล้วยังไงแกอยากติดคุกหรือไง
ฉันว่าคุณคืนโทรศัพท์ให้เด็กไปเถอะค่ะ
โทรศัพท์ของคุณนะจอแตกอยู่ก่อนแล้วไม่ใช่เหรอครับคุณใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ที่พังแล้วรังแกคนที่ไม่มีทางสู้มากี่ครั้งแล้วล่ะครับ
คุณพูดเรื่องอะไรไม่มีหลักฐานอย่ามาใส่ร้ายฉันนะ
หลักฐานอย่างนั้นเหรอที่นี่มันรีสอร์ทฉันนะอยากได้กล้องวงจรปิดไหมล่ะมีทุกมุมเลย
กูซะ อุ้ยมีอะไรจะแก้ตัวอีกไหมครับ แม่ครับโทรแจ้งตำรวจเลยครับ
โอเคโอเคลูก
ขอบคุณครับที่ช่วยผมคุณป้าใจร้ายไปติดคุกเลยครับ
เวลาเดินอย่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์นะลูกโทรศัพท์หนูราคาแพงรุ่นใหม่ล่าสุดพวกของมีค่าแบบนี้อันตรายเป็นที่ล่อตาล่อใจของมิจฉาชีพเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับขอบคุณครับ
ชื่ออะไรลูก
ชื่อข้าวฟ่างครับ
ตำรวจมาช้าเดี๋ยวผมพาไปโรงพักเองดีกว่าครับไป
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล